สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับก็มาดูกันว่าวันนี้ราคาทองเนี่ยยังจะปรับราคาขึ้นไปได้ไหมมาดูกันเลยนะครับ สมาคมค้าทองนะครับในเช้าวันศุกร์จนถึงเปิดตลาดเช้าวันเสาร์เนี่ยยังคงใช้เป็นราคาเดียวกันนะครับนั่นคือราคาสมาคมขายออกตั้งแต่เช้าวันศุกร์นะครับก็ปรับราคาขึ้นมา150 บาทนะครับวันเสาร์ก็ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ได้ลดลงนะครับนั่นคือขายออกที่ราคา 28,100 ครับรับซื้อคืน 28,000 ถ้วนครับทองรูปพรรณขายออก 28,600 ครับและรับซื้อคืน 27,500 นะครับ ค่าเงินบาทเคลื่อนที่บริเวณ 32.93 โอ้โหจะวิ่งถึง 33 แล้วนะครับถือว่าบาทอ่อนค่าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ Gold Spot เคลื่อนที่บริเวณ 1,804 เหรียญนะครับแต่ว่าค่าเงินบาทเนี่ยพี่ลองดูนะ ในวันเสาร์เนี่ยเขาอยู่ที่ 32.96 นะครับแต่ว่า Gold Spot เนี่ยปรับลงมาเล็กน้อยนะที่ 1,802.5 แต่ราคาไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับแสดงว่าค่าเงินบาทมีผลต่อราคาทองคำแท่งพอสมควรนะครับ วันนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจตอนช่วง 3 ทุ่มนะครับในเกี่ยวกับเรื่องบ้าน New Home Sale นะคาดการออกมาลบต่อทองนะครับ มาดูค่าเงินบาทเช้านี้นะครับ ค่าเงินบาทให้ความสำคัญกับ แนวต้าน 33.10 ครับก็ตอนนี้ค่าเงินบาทเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย 32.9 โอ้ย 32.9697 แล้วนะตอนนี้ เนี่ย ฉะนั้นแนวต้านเนี่ยขึ้นมาที่นี่แล้วครับ 33.10 ซึ่งเขาเบรกแนวต้านสำคัญขึ้นมาแล้วเนี่ย 32.86 แบบนี้ ก็ให้ไว้ว่าถ้าหากว่าขึ้นมาได้เนี่ย indicator ยังคงปรับตัวขึ้นแบบนี้นะครับ เขาเบรกแล้วเนี่ยเบรกต้านฉะนั้นแนวโน้มเนี่ย ชุดนี้เนี่ย แนวโน้มบาทยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องให้ความสำคัญกับแนวต้านถัดไป 33.36 ครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับค่าเงินบาท 32.86 และ 32.65 ครับผม คราวนี้มาดู ทองคำแท่งเช้านี้นะ 28,240 บาท ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญมากเนี่ยตรงนี้ที่ให้ไว้นะครับ เป็นจุดที่เคยถูกทุบลงมาแล้ว ทั้งหมดเลย เนี่ย แถวเนี้ย 28,310 ถึง 28,380 โซนนี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ทุบเปี้ยงลงมา ตรงนี้ถ้าก็จำไม่ผิดนะ 490 แถวเนี้ย แล้วเล่นใหญ่เลย ฉะนั้นแนวรับสำคัญจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ 27,770 ตรงนี้ ก็แนะนำว่าไม่ควรหลุด แล้วถ้าเกิดเขาหล่นลงมา test พี่ขายตามลงมาเลยได้ไหมน้องก๊อฟ ถ้าไม่หลุดก็จะเหมือนกับ spot ตอนนี้ครับ ดูต่อนะครับ รับถัดไป 27,500 ครับ และ 27,190 แถวนี้ครับ นี่ 27,500 แถวนี้ ผมว่าถ้าหล่นลงมาจาก 700 เนี่ย น่าจะ test แถวนี้ก่อน ต้องดูว่าหลุดไหม ถ้าไม่หลุดก็จะอาการเนี่ย ไม่หลุดก็เด้งขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของพี่ๆกลุ่มร้านทองนะครับ คนที่ลงทุนทองเป็นกิโลนะครับ หรือ 94 ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เขาเรียกกัน 49 นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 29,256 บาท แถวนี้ครับ แถวนี้เลย นี่ถือว่าเป็นต้านสำคัญแล้วนะ ถ้ายืนได้ก็ 29,329 บาท ไม่ได้ห่างมากนักหรอกครับ และ 29,400 ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญทั้งหมด แล้วถ้าเกิดเขาฝ่าตรงนี้ได้เหรอน้องก๊อฟโอ้ขึ้นทั้งบนเลยนะครับ แนวรับสำคัญ 28,769 บาทสำหรับ 49 นะครับ แนวรับถัดไป 28,490 แถวนี้ และ 28,168 บาท แถวนี้ครับ อยู่ที่ว่าหลุดไหม 28,769 ถ้าไม่หลุดก็ไม่ลงง่ายๆหรอกครับ แต่ถ้าเกิดหลุดชุดนี้ ผมว่าแรง indicator มีการปรับตัวลงในตอนนี้นะครับ แต่ว่ายังลงไม่ถึงครึ่งหนึ่ง มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้แล้วขึ้นได้อยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้เนี่ยหล่นลงมาครึ่งหนึ่งแล้วขึ้นแบบเนี้ย อยู่ที่หลุดไหม เหมือนราคานี้เลย ถ้าหลุดก็พัวข้างล่าง มาดู spot เหมือนชุดนี้ครับ ในภาพจะเป็น Gold Spot ในรายวันนะครับ แนวรับ 1,789 เห็นไหมแถวเนี้ยชนมากี่ครั้งแล้ว ซึ่งเขาเคยเป็นแนวต้านสำคัญเห็นไหมครับ พอผ่านนี้ไปได้ก็วิ่งขึ้นเลย เนี่ยชนไม่ผ่านก็ทุบลง ฉะนั้นราคานี้ถ้าเกิดไม่หลุดไม่ลงง่ายๆหรอกครับ ก็จะเคลื่อนที่อยู่แบบนี้มากี่วันแล้วเนี่ย โอ้โห2 อาทิตย์ได้แล้วนะครับ โซนบนเนี้ยไม่หลุดเนี่ย ถ้าขึ้นจะมีแนวต้านสำคัญสำหรับ Gold Spot นะครับ 1,808 แถวนี้ นี่เนี่ยเส้นนี้นะครับ 1,813 ตรงฟิโบนัชชีตรงกับเส้นค่าเฉลี่ยพอดีเลยนะครับ ถือว่าต้านนี้สำคัญ และ 1,823 ตราบใดไม่สามารถฝ่า 1,833 เหรียญขึ้นไปได้ ขออนุญาตเรียนว่า ก็ว่าไม่ขึ้นหรอก ถ้าไม่ผ่าน ยกเว้นผ่าน ถ้าผ่านเนี่ยขึ้นรุนแรงเลยนะครับ บอกไว้เลย แนวรับ 1,793 นะครับ แถวนี้เนี่ย และ 1,789 เนี่ยแหละ แข็งมาก ถ้าหลุดก็ 1,771 เลยนะครับ ถ้าหลุดนะ ก็ 20 เหรียญได้นะครับ ถ้าหลุด แต่ว่า indicator เนี่ยเขาต่ำเห็นไหมครับ เนี่ยเขาอยู่ต่ำเกินไปนะ ให้ระวังการปรับตัวขึ้นไว้ด้วยนะครับ spot gold เป็นแบบนี้ ก็จบแล้วสำหรับเช้านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ และขอขอบคุณสมาชิกพี่ๆทุกท่านด้วยที่ให้การติดตาม แล้วเราพบกันใหม่คลิปถัดไปครับผม ขอบคุณครับ